สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ จี เอฟ อาร์ Channel นะครับ วันนี้ ผมจะมาทำเครื่อง ฟาร์มเนื้อย่างวัวอัตโนมัตินะครับ ไป สิ่งที่ต้องเตรียม ก็คือ หินครับ เอาสักสองสแลบ กระจกอีกหนึ่ง สแลบ ลาวา อันนี้มาด้วย ไม้ไม่มี แล้วก็บันไดนะครับ อันนี้ก็ ฟาร์มเรืออัตโนมัตินะครับ นี่ครับ ขึ้นไปดูครับ เสียงดัง มากครับ อุ้ยตกครับ อือหือ โอ้ยขึ้นขึ้น นี่นะครับฟาร์มวัวโอ้โคตรแดกครับอยู่ใกล้ ก็ทำแบบนี้ครับสองคูณสอง อืมก็หิน หนึ่งสอง หนึ่งโอ้ยผิด ช่างมัน หนึ่ง สอง กด วาง เอาลงมาอีกครับ <coughs> กี่บล็อกแล้วครับหนึ่ง สอง ไม่วางผิด สาม สี่ห้าหก อ๋อทำไมไม่วางหกเจ็ด แปด โอ้ยแหลก โอ้ขออนุญาตครับ ไม่ถนัดเลย ทำบันไดแป๊บ อืม แล้วก็กระจกนะครับ นี่ครับ นี่ ถ้าเป็นท่อลำเลียงวัวนะครับ นี่ก็ เอาไว้เลินเข้านะครับ อุ้มหมาน้อย เดี๋ยวก็โดน ลาวาตายหรอก หนีไป อืม คุณผู้ชมครับ ลืมถังน้ำนะครับ เอาแป๊บ อืมอืม พี่ไก่อบลูกไข่ อืม ถังน้ำมีไหม น่าจะไม่มีครับ ลาวาอีก หนึ่งถัง ตักน้ำนะครับ อือฮึ อืม อืมอืมอืม ไอ้ทางขึ้น นี่ไง โอ้ยตก อือหือ แหลกมากนะครับ โทรศัพท์ผมก็กากากโจอี้ฟีดนะครับ ห้องน้ำไม่มีนะครับ ตักน้ำอีกก่อน อุ๊ย เกือบเดียวนะครับคุณผู้ชม อือหือ เออ เออ จกนี่ นี่ เออเออ กระจกกระจก ว้า เออก็ แต่งนี่บล็อกอะไรก็ได้นะครับ หนึ่งสองหนึ่งสอง ขุดนี่ออกสองบล็อก นี่นะครับ ทำนี่ขึ้นแป๊บครับ ย้ำครับสาม สามบล็อกนะครับ สาม นี่ครับ ปึ๊บปึ๊บ อืมกดแหลกครับ ติด ติดติด ติด ลงไป อืมไม่ลงใช่ไหม ติดอะไรโอ้ ขอผมขอทุบตัวนี้ออกก่อนนะครับ อืม โอ้ยแหลก อัดคลิปหน้าจอไปด้วยครับเลยแหลกครับ เราว่า แล้วก็ ไม้ครับ ก็ เอาบันไดวางไว้นี่วางไว้นี่ครับโอ้ยเกือบแล้วครับ นี่ครับสกินผม คนทำผิดครับ อืม โทษขอโทษด้วยนะครับ ต่อมาอีกครับ พิกแอค จะ เฮ้ยที่ขุดจะพังนะครับ อืม ขุดนี้ออกครับ มาบันไดวางไว้ สองข้าง เล่นกับลาวานี่อันตรายมากนะครับ ต้องนะครับ ต้องมีตัวทดลองนะครับ อืมน้ำวัวมาจากไหน ขออาสาสมัครหนึ่งตัวครับ อืม ลงมาดิ อีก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 นั่นนั่น เอออีกอืม จะก็อยากทำไม ขี้เกียจไปเอาข้าวมา มารอมันลงไปลงไปอืม เอ้ยรีบไปดู โอ้โห สำเร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับ แสดงว่าใช้ได้ครับ อืมผิดนี่ กระจก คอปเปอร์สโตน โอ้ย ดูครับ อืม เจ้าล็อก นี่นะครับ อืม ทำไว้แบบนี้นะครับ ใช่ไหมโอ้ ยิ่งกว่าใช่นะครับ แค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ และแค่ตกแต่งนะครับ ไม่เอาดีกว่า เอานี่ โซวิล ปูพื้นนะครับ อะไร โอ้ เหลือแค่ตกแต่งนะครับ เดี๋ยว part หน้า จะมาตกแต่งกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ สวัสดี สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ